สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ลูกอ๊อดบ้านนา Channel นะคะ Channel เกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะคะ เพื่อเป็นรายได้เสริมนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามานะคะ ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนาะนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ลูกอ๊อดจะมาแนะนำลูกกบไซส์ละ 3 บาทนะคะ ตัวละ 3 บาท ขายตัวละ 3 บาทเลยนะคะ ฟังไม่ผิดเนาะนะคะ แนะนำไซส์ละ 3 บาทนะคะ ให้กับเกษตรกรคนที่อยากจะเลี้ยงนะคะ เนี่ยขนาดนี้เลยนะคะ เกษตรกรที่อยากจะเลี้ยงแต่ยังไม่เคยเลี้ยง เราก็จะแนะนำไซส์นี้นะคะ เพื่อที่จะให้เกษตรกรเอาไปลองเลี้ยง เพื่อที่จะศึกษาวงจรชีวิตก่อนอันดับแรก เพราะว่าถ้าเริ่มเลี้ยงที่จะลูกอ๊อดหรือลูกกบเนี่ย ก็แล้วแต่เกษตรกรบางท่านที่จะสะดวกนะคะ แต่ถ้าเป็นรายใหม่เลยจริงๆ ไม่เคยเลี้ยงเลยจริงๆ เราจะแนะนำไซส์นี้ เพราะว่าไซส์นี้คือโตแล้วนะคะ การที่จะเกิดอะไรหลายๆอย่างทั้งโรคภัย แล้วก็นี่มันก็จะเริ่มที่จะต่อ คือมันโตแล้วนะคะ ก็คือมันก็โอเคเนาะ สำหรับการที่จะนำไปเลี้ยงนะคะ แต่ถ้าเกษตรกรท่านไหนชอบเป็นลูกอ๊อดเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆ อยากศึกษาตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นลูกกบก็ได้ ลูกกบที่มันเป็นไซส์ละบาทก็ได้ แล้วแต่ส่วนมากก็จะแนะนำประมาณเนี้ยนะคะ ไซส์ละ 3 บาท ส่วนมากถ้านำไปเลี้ยง ก็จะนำไป ส่วนมากลูกค้าจะเป็นเลี้ยงไว้กินนะคะ เลี้ยงไว้กินเพราะว่ามันจะใช้ระยะเวลาไม่นานเนาะนะคะ ก็จะซื้อไปทีละ 200 ตัวบ้าง 300 ตัวบ้างนะคะ ก็ไปเลี้ยงนะคะ แล้วก็จะโตแล้วก็จะได้อุปโภคบริโภคภายในครอบครัวเนาะ เนี่ยเราก็จะให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะคะ อันนี้คือมันเล็กกว่าเพื่อนนะคะ แต่ว่ามันอยู่กลุ่มในไซส์สงสัยมันไม่กินอาหารเท่าเพื่อนนะคะ มันก็เลยตัวเล็กนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าเกษตรกรท่านไหนนะคะ อยากศึกษาอยากเลี้ยงเพื่อเป็นรายได้เสริมแล้วก็อาชีพหลักนะคะ ก็แนะนำ channel นี้เลยนะคะ ลูกอ๊อดบ้านนา Channel เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ คนไหนนะคะที่ ข้องใจหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็พูดคุย แล้วก็จะไปตอบทุกพยายามตอบนะคะ ให้ครบทุกคอมเมนต์นะคะ คลิปนี้นะคะก็มาให้ดูไซส์ละ 3 บาทนะคะ เผื่อเป็นทางเลือกให้กับ เกษตรกรหรือว่า คนอื่นนะคะ ที่กำลังตกงานอยู่ที่กำลังอยากเปลี่ยนอาชีพอยู่ หรือที่กำลังมองหา ที่จะเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคภายในครอบครัวนะคะ ก็แนะนำไซส์ละ 3 บาทเลยนะคะ ก็เข้ามาดูได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็คอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันเลยนะคะ ก็เยอะนะคะ ในบ่อนี้ก็หลายพันตัวอยู่นะคะ แต่ว่าปกติแล้วมันก็จะ อยู่ในใต้รากผักบุ้งนะคะ แล้วก็จะอยู่ในกอผักบุ้งเนาะนะคะ มันก็จะเวลาคนที่ลงไปถ่ายเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยขึ้นมาเท่าไหร่ ให้เราเห็นเท่าไหร่นะคะ มันก็จะกวนเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ เข้ามาอุดหนุนแล้วก็ตัดสินใจเอาลูกกบของเราไปเลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกอ๊อดลูกกบนะคะ 1 บาท 2 บาท 3 บาทนะคะ หรือว่า 5 บาทนะคะ เดี๋ยวก็โอกาสหน้านะคะ เดี๋ยวก็จะมาให้ดู ไซส์ตัวละ 5 บาทนะคะ ไซส์นี้ก็ขายดีเหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็น กำลังใจ นะคะ ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ Channel นี้เกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะคะ ลูกอ๊อดบ้านนา Channel นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ